เต็มอิ่มให้ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
แม่ครับ สวัสดีครับพบกับผมตั๊กณภัสกรกับรายการถึงพริกถึงขิงครับวันนี้ครับต้องบอกว่าเรามาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีมีเรื่องราวดีๆในวาระดิถีอันเป็นมงคลสำหรับเดือนนี้นั่นคือวันพ่อ ผู้ทรงเป็นหัวใจผู้ทรงเป็นบุคคลที่เรารักยิ่งทุกคนผมเชื่อครับว่าเรามีหัวใจดวงเดียวกันเราก็เลยมาโครงการดีๆเป็นมงคลสำหรับงานนี้เรามาที่นี่ครับโครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วยครับที่นี่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีที่นี่มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโครงการตามพระราชประสงค์มีอะไรบ้าง ตามผมมาเลยครับ สำหรับที่โครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วยจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้นะครับมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างใหญ่มากฉะนั้นผมจะต้องมีคนนำทางและพูดคุยถึงที่มาที่ไปของโครงการนี้ซึ่งผมคิดว่าผมคงได้คำตอบให้กับท่านผู้ชมอยู่อย่างแน่นอนแล้วครับ เข้ามาถึงตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตแนะนำก่อนเลยครับนี่คือพันโทสรายุทธเจนถนอมมาหรือหัวหน้าโจ้สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตเรียกหัวหน้าโจ้แล้วกันนะครับพี่นะอยากจะทราบถึงความเป็นมาของโครงการนี้ครับตามพระราชประสงค์
ครับ ครั้นที่ท่านพระองค์ท่านเสด็จ มาจังหวัดเพชรบุรีท่านก็เห็นชาวกลุ่มไร่ผักเนี่ยมีที่ทำกินน้อยก็เลยมีพระราชประสงค์
ครับ
ที่จะจัดที่ให้มีพื้นที่ที่ทำกินและเพียงพอ
ก็คือให้พอเพียงว่า
ประมาณชาสิบห้าไร่
ดุ ต่อครอบครัว
ต่อครอบครัวครับแล้วก็มีพื้นที่ประมาณ สองพัน กว่าไร่เอาหนึ่งร้อยยี่สิบครอบครัวมาจับฉลาก
หนึ่ง แต่ให้ที่เท่ากันหมด
ก็เป็นเท่ากันเท่ากันหมดทุกที่
สิบห้าไร่เหมือนเดิม
สิบห้าไร่เหมือนกันนะครับอีกที่เหลือก็เป็น
อ๋อ
ชาวบ้านที่อยู่ในเขตใกล้ๆเคียง แล้วหลังจากนั้นมาก็เป็นทฤษฎีใหม่ขั้นที่หนึ่งหลังจากที่ดอนขุนห้วยมีประชากรมากมากขึ้นแล้ว
อ๋อ ครับ
ก็คนก็หนาแน่นก็ไปเปิดที่ดอนขุนห้วยสองจากเขตอำเภอชะอำก็ไปเขตอำเภอท่ายางแล้วก็หลังจากนั้นก็รวมตัวกับเป็นสหกรณ์
ครับ
จะพาท่านไปชมใช่ใช่
งั้นชมนะครับอย่าให้เสียเวลาครับเชิญครับ
ครับครับเชิญครับ
หัวหน้าโจ้นำเลยครับไป
ครับเชิญครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับทั้งมา เอาละครับยังมีใครกันบ้างแนะนำกันทีหลังแล้วกัน
ครับใช่
นะครับทฤษฎีใหม่ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองต่างกันยังไงฮะ
ต่างคือที่ทฤษฎีใหม่ขั้นที่หนึ่งเนี่ยความเข้มแข็งของบุคคลเป็นบุคคลก่อน
ครับ
และเมื่อความเข้มแข็งแล้วเนี่ยก็เป็นทฤษฎีใหม่ขั้นที่สองคือรวมกลุ่มกัน
อ๋อ
เป็นความร่วมมือสหกรณ์เพื่อ มีอำนาจต่อรอง
คราวนี้ที่นี่มีอะไรบ้างครับที่นี่มีอะไรบ้างครับครับ
ก็เป็นพวกกลุ่มอาชีพต่างๆ
แปลว่ามีหลายกลุ่ม
ที่เกิดขึ้นถูกต้องครับมีหลายกลุ่มครับครับ
อืม แล้ววันนี้ให้ใครพาเที่ยวครับ
เดี๋ยววันนี้พบให้ผู้ใหญ่
โอเคงั้นเราไปเจอผู้ใหญ่กันเลยดีกว่าครับอ่ะเอาละครับ
เหมือนสักครู่เขาประชุมกันอยู่แต่เราก็ต้องดึงตัวผู้ใหญ่ขออนุญาตแนะนำผู้ใหญ่สมพิษครับนี่คุณตั๊ก
ครับ อ๋อ สวัสดีครับผู้ใหญ่สมพิษครับอ่าผู้ใหญ่สมพิษจะพาเราไปเที่ยวด้วย
ครับ ใช่ครับ
อ่าครับจุดแรกเราจะไปดูที่ไหนกันก่อนครับ
สมุนไพรแปรรูปครับ
สมุนไพรแปรรูปทางไหนครับ
ทางด้านนี้ครับ
ทางนี้ครับ
ครับเชิญครับนำนะครับเชิญครับผู้ใหญ่ครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าที่นี่พื้นที่ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับแต่ละจุดต้องใช้รถในการเดินทางและที่ที่เรากำลังเดินทางไปเป็นจุดแรกนั่นก็คือเรื่องของสมุนไพรชาใบหม่อน
ครับอย่างจุดแรกที่เราจะมาดูเนี่ยเรามาดูเรื่องชาสมุนไพรจะขอแนะนำก่อนนะครับเนี่ยนี่เจ๊ลัง
ครับ ครับ อ๋อสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับเจ๊ลังสวัสดีครับ
ดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณครับ
ชาใบหมอนก็เป็นชาของหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อของหมู่บ้านดอนขุนห้วยอันดับหนึ่งนะครับ
อ๋อ อันนี้คือส่วนที่ได้ผลผลิตจากใบหม่อน
ไปกินแก้ รักษาโรคทั่วไปนะครับโรคความดันโลหิตสูงหรือว่าไขมันสูง
ครับครับ ครับโอ้ได้หลายอย่างเนาะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นการอะไรฮะคั่วเหรอฮะหรือว่า
คั่วแบบ
คั่วให้แห้ง
hand ใช่คั่วแบบ
ครับ
handmade
handmade
แล้วชาจะอร่อยกว่าที่เข้าเครื่อง
อร่อยกว่าไงเอาบอกท่านผู้ชมที่ผมอยากรู้
ค่ะเพราะว่าการคั่วเนี่ยมันมีระยะหนึ่งที่เราจะต้องปั่นเด็กๆก็จะปั่นปั่นให้เซลล์แตก
ครับ
พอสุกแล้วมันจะหอม
จะหอมกว่าถ้าไม่ปั่นจะไม่หอม
ไม่หอมเลย
เขาบอกมีใบหม่อนก็ต้องมีชาใช่ไหมฮะซึ่งอันนี้เป็นชาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
อยากจะชิมชาได้ไหมฮะ
โอเคได้เลย
ขอบคุณมากครับเจรังครับกันหน่อย
เอาดื่มได้
อ่ะดื่มได้อันนี้ก็เชิญฮะเดี๋ยวผมถือให้ครับ
ต้องต้อง
ต้องทำไงฮะ
ระวังนะร้อนร้อน
ต้องต้องทำไงครับ
ร้อนสิฮะถือตั้งนาน
อ๋อครับครับ
พี่ก็ไม่บอก
ลืมไปลืมไปบอกว่าร้อน
แล้วผู้ใหญ่เงียบเลยผู้ใหญ่ยืนเงียบเลย ผู้ใหญ่ยืนอยู่นานแล้วผมกินได้ยังครับดื่มเลยครับมาครับ
เปล่าเปล่าลูกร้อน
เอ้าจากตรงนี้ไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อครับ
เราไปดูฟาร์มไก่กัน
ฟาร์มไก่อ่ะ
ไก่ไข่
งั้นเราเบรกกันสักครู่เดี๋ยวมาเจอกันที่นู่น
ที่ฟาร์มไก่
ที่ฟาร์มไก่ครับขอบคุณมากครับเจรัง
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ถามความรู้สึกของพี่ที่ได้รับพระราชทานพื้นที่ตรงนี้นะคะก็ต้องยอมรับว่า จากยากจนซัดเซพเนจรมานะคะก็มาได้พื้นที่พระราชทานตรงนี้ก็ทำให้เราลืมตาอ้าปากได้ทุกวันนี้นะคะถ้าไม่มีพระองค์ท่านพี่ยัง นึกไม่ออกเลยว่าพี่จะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ ใช่ไหม ก็ได้พระองค์ท่านนี่แหละทำให้เรามีวันนี้ อยากจะให้พระองค์ท่านทรงหายจากทรงพระประชวรไวๆแล้วก็มีพระชนมายุยิ่งยืนนานมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเพื่อเป็นร่มโพร่มไทรของ พวกเราค่ะ ค่ะก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะคะ
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับกลับมาชมกันต่อครับกับถึงพริกถึงขิงตอนนี้ครับกำลังจะไปดูส่วนของฟาร์มเลี้ยงไก่กันแล้วครับว่าที่นี่เขาเลี้ยงไก่กันอย่างไรไปดูกันต่อเลยครับ เอาละครับในส่วนนี้เป็นสวัสดีค่ะ นี่คนเลี้ยงไก่นะฮะครับโหคนเลี้ยงไก่สวยเหมือนไก่เลยไม่ใช่อันนี้เป็นฟาร์มเลี้ยงไก่
ใช่ครับใช่ ครับ
ไอ้ไก่อะไรครับ
ครับไก่ไก่พันธุ์ไข่ครับ
ไก่พันธุ์ไทย
ครับ
อ่าอันนี้ให้เนื้อให้ไข่ครับ
ไก่ไข่ครับก็เป็นโครงการที่ชาวบ้านได้เลี้ยงไก่เป็นอาชีพเสริม
อาชีพเสริม
ครับ
แล้วไข่อยู่ไหนอะฮะ
ไข่ในรั้ว
ไข่อ๋ออ๋อ
เขาจะมีที่ไข่ให้
ไข่ในรั้ว
อ๋อ มองอยู่เราก็บอกเออไก่ไข่นะแล้วเขาไข่ที่ไหนเขาไข่ที่นี้
นี่ครับ กำลังไข่อยู่
เออผมว่าดีครับเป็นวิธีการเลี้ยงที่แปลกนะฮะเออไม่ใช่ระบบปิด
ไม่ใช่ฮะฮะเปิดเลย
แต่เป็นระบบเปิดเลย ก็คืออยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันกกไข่นะนี่เขายืนเฝ้าเวรกันอยู่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวฉันเดี๋ยวตาฉันจะลงไปกกว่างเธอกกเสร็จเมื่อไหร่เสร็จฉัน แล้วไข่ไปขายที่ไหนฮะ
ก็ไปขายที่ตลาดนะครับแล้วก็ขายตามชาวบ้านมั่งซื้อกัน
ตลาด ก็คือแค่นี้ก็พอแล้ว
ครับ
ขายกันเอง
ครับ
บริโภคกันเอง
ครับ
อาชีพเสริมครับไปดูอาชีพเสริมต่อไปไปดูอะไรดี
หมูหมู
หมูครับ
ไปหมูอ่ะโอเคจากไก่ไปหมูครับ
ดีใจมากค่ะที่ได้อยู่ในพื้นที่โครงการของพระเจ้าอยู่หัวค่ะ พระองค์ได้ให้พื้นที่ทำมาหากินได้ที่ปลูกบ้านมีอาชีพที่ว่ารองรับเราค่ะ ที่ว่าเราไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องเร่ร่อนค่ะ พวกเราก็คือว่าเดินตามเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวค่ะ อยากจะบอกในหลวงว่าขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ แล้วก็มีอายุ ยิ่งยืนนานสุขภาพแข็งแรง
ก็เชิญมาดูกลุ่มเลี้ยงหมูนะครับ
สวัสดีค่ะโอ้แหมกำลังให้อาหารเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เลี้ยงกันกี่เดือนฮะหมดรุ่นรุ่นหนึ่ง
ก็บางที่เลี้ยงก็สี่เดือนครึ่งขายส่งตลาดได้นะครับ
แต่บ้านผู้ใหญ่เลี้ยงอะไรฮะ
ก็เลี้ยงหมู
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ทุกบ้านต้องมีเหมือนกันนะ
ครับก็เลี้ยง
โดยเฉลี่ย
ส่วนเยอะ
ส่วนเยอะเลย
ครับ
ทางหน่วยงานเราช่วยอะไรไหมฮะพี่โจครับ
ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงเชื่อมโยงตั้งแต่หน่วยแล้วตรงนี้ก็นำด้านความรู้อะไรมาให้
ครับ ดีนะครับช่วยเหลือกันเป็นเป็นส่วนๆไป
ครับ ครับ
อันนี้อยู่ตั้งแต่กี่ปีฮะโทษทีฮะ
อยู่มาสี่สิบปีแล้วค่ะ
อยู่มาสี่สิบโหสมัยเริ่มเริ่มเลยดิ
สมาชิกจริงๆเลย
สมาชิกเริ่มแรกเลยนะฮะสมัยนั้นโอ้โหนี่เป็นไงบ้างครับตอนนี้
สบายขึ้น
สบายขึ้นเห็นแล้วน่าชื่นใจครับนี่พื้นที่ส่วนหนึ่งนะเราไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวเราไปที่ผักปลอดสารพิษ
ผักปลอดสารพิษอ่าโอเคไปครับเชิญครับ
เดี๋ยวอันนี้มีหมูมอบให้ด้วยค่ะ
นะฮะ หมูหม้อเป็นพันเลยครับ หมูหม้อขอบคุณค่ะคุณพี่อะไรครับนี่โทษทีชื่อชื่อชื่ออีกที
รัชนีมหิมาค่ะ
คุณรัชนีเป็นอะไรกับผู้ใหญ่ฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ภรรยาค่ะ ว่าแล้วเชียว อ๋อเป็นภรรยาแม่ที่ถามผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ทำอะไรที่บ้านครับอ๋อผมเลี้ยงหมูเหมือนกันครับตอบมาแต่เฉย ไม่บอกกันนี่นะครับ ขอบคุณมากครับพี่รัชนีครับอ่าแล้วก็ไม่บอกเป็น แม่บ้านนะ
หลังจากที่เราดูฟาร์มหมูเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาดูผักปลอดสารพิษเดี๋ยวต้องขอแนะนำก่อนนี่พี่สานิตนะครับอ่อนละมูลครับ
ครับ ครับ อ่า
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นท่านเป็นประธานชุมชนดอนขุนห้วยสอง
ครับ
มาถึงตรงนี้เราผักปลอดสารพิษ
ครับ
อธิบายคำว่าปลอดสารพิษก่อนครับประธาน
ปลอดสารก็ไม่ใช่ว่าไร้สารนะครับก็ยังมีมีสารอยู่บ้างคือ
ครับ อืม
น้อยที่สุดแล้ว
อันนี้คือถั่วฝักยาว ถั่วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับถั่วฝักยาวครับ
ถั่วฝักยาวที่ด้านหลังถั่วไปนี่อันนี้ที่ขึ้นค้างไว้ตรงนั้นอันนั้น
อันนี้เป็นมะเขือเปราะ
มะเขือเปราะ
ครับผมอันนี้ผสมผสมผสานครับผสมผสาน
สลับไปเรื่อยๆ ผสมผสานหลักการคิดคืออะไรฮะหลักการคิด
ก็จากพระองค์ท่านที่ตัดไว้เราเป็นแบบพอเพียงที่ชาวบ้านอยู่ได้
ตรงนี้ต้องบอกว่าดินเนี่ยมันเนื่องจากเป็นที่ดอน
ที่ดอน
ฮะ
ฝนก็ไม่ค่อยลงแล้วก็ธาตุอาหารก็น้อย
อืม อืม
ครับ
มีพัฒนาที่ดินเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการเอาหญ้าแฝกเข้ามาบำรุงดิน
ปรับปรุงดินจริงๆแล้วท่านเริ่มตั้งแต่ดิน
ครับ
พระองค์ท่านทรงเล็งเห็นแล้วว่าดินสำคัญน่าปลื้มใจเนาะ
ครับ
แล้วตอนนี้ผมก็ถือโอกาสขออนุญาตเก็บเลยได้ไหมฮะ
ครับช่วยเก็บมะเขือหน่อย
ครับ
อ่าขออนุญาตครับขอรบกวนนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
แล้วแล้วก็ได้พืชผักครบละ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปที่เห็ดกันต่อเป็นจุดสุดท้ายที่นี่ครับใช่ครับครับ
อ่ะ จุดสุดท้ายใช่ไหมครับอ๋อโอเคเรื่องราวของเห็ดนะครับตรงนี้เราได้แล้วครับพืชผักปลอดสารพิษผู้ใหญ่ยังคงถือบวกกระเทียมอยู่โอเคครับไปวันที่
ครับ ไปใส่กระเป๋าไปใส่ตะกร้า
ไปเข้าไปใส่กระป๋องกันก่อนครับเลยครับไปไปดูเห็ดกันครับมาถึงตรงจุดนี้นะครับตรงนี้เป็นเรื่องของฟาร์มเห็ดเจ้าของฟาร์มเห็ดเป็นใครถามกันเลยดีกว่าครับแนะนำเลย
นี่เจ้าของฟาร์มเห็ดพี่ทศพร
พี่ทศพรสวัสดีครับพี่ทศพรครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่ทศพร
เอาละครับแน่อันนี้เป็นฟาร์มเห็ดอะไรครับ
เป็นฟาร์มเห็ดฟางครับ
เดินเลยดีกว่าพี่ไปครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับคือมันละอุออกมาเลยมันร้อน
ร้อนมากครับ
ลงเห็ดนี่ไม่ต้องห่วงเลยลงเห็ดนี่ร้อนแน่ๆงั้นงั้นงั้นเข้าก่อนนะฮะ
ร้อนร้อนมากเลย อาเชิญครับ
ใช่ครับผมตามฮะ เอาละครับมาถึงตรงนี้ครับคุณทศพรบอกว่าเป็น
เป็นระบบโรงเรือนที่ใช้ทลายปาล์มเพาะ
ใครเป็นคนเริ่มต้นความคิดนี้ฮะทำ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ว่าผมจำเท่าเท่าที่รู้จากกรมวิชาการเกษตรผมเป็นคนแรกในประเทศไทยที่เอาทลายปาล์มมาเพาะ
ยินดีที่รู้จักครับพี่ทศพรครับเราดีใจมากครับที่ได้เจอไม่เคยเห็นเลยว่าเห็ดฟางเขาปลูกกันแบบนี้ได้แจ๋วมากแล้วได้ผลผลิตเยอะไหมฮะ
ถ้าเป็นลักษณะหลังนี้ก็คงจะประมาณสามร้อยกิโล
ถ้าไปซื้อที่ตลาดแล้วกลับไปเก็บที่บ้านมันจะเก็บได้น้อยมาก
อันนั้นวันต่อวัน
วันต่อวัน
วันต่อวัน ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเอาไปแปรรูปก่อนอย่างเช่นเอาไปนึ่ง
อืม
เอาไปต้ม
ตัวเห็ดเนี่ยเหรอฮะ
ครับผมเอาไปนึ่งแล้วก็ใส่ฟรีซไว้อยู่ได้เป็นปี
ฮะที่เหรอฮะ
จริงครับ
เอ้าในเคล็ดลับการเก็บอีกถ้าท่านซื้อจากตลาดทำกันได้ไหม
ก็เอามานึ่ง
ฮะเอาไม่นึ่ง
นึ่งเสร็จแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกแล้วใส่ฟรีซไว้
แล้วฟรีซเลยท่านจะมีเห็ดฟางกินตลอดทั้งปี
ครับ
อันนี้เก็บแล้วเก็บเก็บไงฮะเก็บเลยฮะสอนผมเก็บเลยผมอยากเก็บเลยฮะ
อืมนั่นเลย
โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้เห็นแล้วว่าเรื่องราวของวัตถุดิบต่างๆที่เราได้เห็นในโครงการตามพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านนั้นมีอะไรบ้างซึ่งจริงๆเรายังดูไม่หมดนะครับมีเยอะมาก ก่อนจะนำวัตถุดิบต่างๆเหล่านี้กลับไปสู่รายการ ผมอยากจะให้ผู้พันโจ้นะครับได้กล่าวอะไรถึงผู้ชมสักเล็กน้อยเกี่ยวกับโครงการของพระองค์ท่าน
โครงการตามพระประสงค์ดอนขุนห้วยเนี่ยก็เป็นโครงการหนึ่ง
อืม
ซึ่งดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
พระองค์ห่วงใยประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ในพื้นที่ตรงนี้ก็ได้จัดสรรที่ดินให้แล้วจนทำให้เห็นภาพที่ผ่านมานะครับพี่น้องประชาชนมีความสุข
ครับ
มีที่ดินทำกินอยู่อาศัยนะครับมีความมั่นคงในชีวิต
ครับ
ต่างๆนะครับก็จะเห็นว่าน้ำพระทัยของพระองค์ท่านตอบสนองกลับมาประสบนิกรครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับนั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นถึงตรงนี้แล้วครับต้องบอกว่าถ้าใครสนใจอยากจะมา
โทรไปที่กองพลพัฒนาหนึ่งได้เลย
กองพลพัฒนาที่หนึ่งหรือมีเบอร์อื่นไหมฮะ
ในเบอร์ของ
อันนี้หัวหน้าชุดหัวหน้าชุดนะครับคุณสำเริงนะครับนี่คือส่วนที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่
อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนที่นี่ครับ
ใกล้ชิดประชาชนและทั้งหมดนี่คือเรื่องราวดีๆเป็นมงคลกับเราอย่างยิ่งนะครับที่นี่ครับโครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วยนะครับที่นี่ชะอำเพชรบุรี สิ่งนี้คือสิ่งที่พระองค์ท่านมอบให้เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะนำกลับไปทำอะไรเดี๋ยวว่ากันครับและสุดท้ายก่อนจะจากกันในวันนี้เราอยากจะบอกพระองค์ท่านพร้อมๆกันว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ใหม่หอมอร่อยยิ่งขึ้นผลิตภัณฑ์น้ำมันโอลีนอยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีร่างกายที่แข็งแรง วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อยเต็มคุณภาพชุดครัวกันน้ำสแตนเลส จี โอ ครับกลับมาช่วงนี้ครับถึงพริกถึงขิง ก่อนอื่นขอบคุณมากๆนะครับสำหรับโครงการดีๆครับเราได้ไปเห็นเรื่องราวดีๆของวัตถุดิบต่างๆมากมายที่เรานำกลับมานะครับนั่นก็คือเรื่องของที่โครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วยเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงและเพียงพอที่จะบริโภคเรานำกลับมาผมได้หมูจากผู้ใหญ่ด้วยนะครับส่วนอันนี้เป็นผักต่างๆซึ่งมีเยอะมากเลยท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็เลยทำกันนี่ครับหมูย่างตะไคร้กับแกงอ่อมมีสองเมนูตามนี้ เริ่มต้นผมต้มน้ำไว้ไม่ใช่อะไรนะครับผมจะต้มน้ำโครงไก่อันนี้ละลายน้ำแข็งไว้ครับท่านผู้ชมครับผมก็ทำเป็นน้ำสต๊อกน้ำต้มไก่ผมใส่เกลือสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับนิดหน่อย น้ำมันเดือดเดือดแล้วก็ใส่โครงไก่ค่อยๆต้มไปครับท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยช้อนฟองทิ้งอ้าวระหว่างที่เราต้มโครงไก่ของเราอยู่นี่มันก็มีหมูใช่ไหมครับเราก็แค่เลือกส่วนที่เป็นเนื้อให้ท่านรับประทานน่าจะดีกว่านะครับส่วนที่เป็นมันเราก็ตัดมันทิ้งไปน่าค่อยๆแต่งไปครับ จะเห็นว่าในนี้ครับมีฟองขึ้นมาเราไม่ใช้ครับ อันนี้คือฟองที่เราต้องช้อนทิ้งถ้าเราช้อนทิ้งแล้วมันก็จะได้น้ำสต๊อกที่ดีน้ำที่สำหรับไว้ปรุงอาหารที่ดีก็คือน้ำจากน้ำเนื้อก็ดีน้ำจากไขกระดูกก็ดีนะครับทุกอย่างจะให้ความหอมแล้วเราต้องช้อนฟองนี้ทิ้งทุกครั้ง แวบกลับมานี่ ตั้งไว้ ขออนุญาตย้ายหมูมาตรงนี้ก่อนนะครับใส่ไว้นี้เลยแล้วกันเอาละเครื่องหมักมีอะไรบ้างข่าหอมแดงครับพริกโอเคครับประมาณนี้พอสำหรับหนึ่งหม้อเล็กๆของผมนะครับ นี่ เราโขลกอะไรบ้างแน่นอนครับขออนุญาตโขลกของที่แข็งก่อนเช่นข่าใส่เกลือสักเล็กน้อย กระเทียม เยอะๆ หอมแดงไปอีกหน่อย น่ะแค่นี้ก็หอม โอเค ผมก็แค่พักไว้อันหนึ่งใช้ช้อนตักหมูครับเราทานอยู่งั้นหมูเรารออยู่ผมแบ่งมาส่วนหนึ่งพอเหมาะพอเหมาะใส่ลงไปอันนี้คือส่วนที่ผมจะหมักหมูอันนี้คือตะไคร้เราทำหมูย่างตะไคร้เราทำตะไคร้เราซอยตะไคร้กันเลย อันนี้ผมจะบอกว่าผมจะมีตะไคร้ผมอยากจะใส่ไว้ในนี้ผมแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ โอเคครับถึงตรงนี้ผมก็จะโขลกตะไคร้ ครับแล้วเราก็ลวกพริกใส่เลย แล้วก็โขลกต่อเลย อืมโอเคครับผมพอสำหรับเครื่องแกงผมอย่างนี้แหละหมักต่อครับท่านผู้ชมครับเราโขลกนั่นเสร็จแล้วเราหมักเรามีสับปะรดเขาให้มา โอเค ต้องใช้ส่วนที่เป็นน้ำน้ำของสับปะรดนี่แหละครับ นะครับเราได้น้ำเยอะเลย น้ำมันหวาน ครับนี่ครับเราได้น้ำสับปะรดล้วนๆเลยอันนี้สิ่งที่ผมจะเพิ่มเติมเข้าไปก็คือการปรุงรสเราใช้ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนี่เลยแล้วเราก็เหยาะๆเข้าไปนี่แหละ อืมรสชาติจะได้ซึมเข้าไปนะครับอาจจะเพิ่มเติมน้ำตาลได้เล็กน้อย โอเคหมักครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เอาละขออนุญาตนี้ เรามีกระเจี๊ยบเรามีมะเขือเรามีโอ้เยอะแยะเอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยดีกว่านะครับผมว่าบวบอย่างมะเขือมีเห็ด ที่เหลืออาทิเช่นชะอมโอ้อันนี้ต้องเด็ดครับท่านผู้ชมครับ นั่นแหละแล้วก็มีตำลึงครับแล้วก็เด็ดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมครับไม่มีตำลึงไม่ต้องใช้ครับแน่นอนที่สุดก็คือใช้ผักที่มีจริงๆอ่ะผมก็เด็ดรวมๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับครับเรามีโครงไก่ที่เสร็จแล้วตรงนี้ผมจะบอกว่าผมไม่ใช้โครงไก่แล้วเพราะว่ามันคงจะกินที่ในหม้อหรือในกระทะของเรามากเกินไป ขออนุญาตใส่นี่ก่อนเลยเครื่องแกงของเราใส่ลงไปครับละลายเลย เครื่องแกงอยู่ในนี้ละลายอยู่ในน้ำสต๊อกของเราเห็นไหมครับเอาละ ทิ้งเขาเดือดสักครั้งหนึ่ง โหผักเราเยอะจริงเริ่มเดือดใช่ไหมครับผมก็แค่นี่มะเขือผ่าสีได้เลยเอาละน้ำเดือดขออนุญาตใส่ส่วนที่เป็นเห็ดไปก่อนนะ ปรับนี่ อันนี้ก็ให้ความกรุบกรอบนะครับ ถั่วฝักยาว เห็นไหมครับมะเขือเราทิ้งไว้จะเริ่มดำเราก็เลยทิ้งไว้ไม่ได้ใส่เลย ชาบครับไปเลย บวบไม่ดำมากใส่ลงไป โอเคครับเราปรุงรสกันเล็กน้อยให้กลมกล่อมสักนิดหนึ่งเพื่อความกลมกล่อมหอมๆเหยาะนี่ได้ครับ เหยาะเลยเหยาะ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  ปกติอ่อมมันต้องมีรสชาติแล้วแต่ท่านชอบใช่ไหมครับแน่นอนครับผักหลากหลายอันนี้ให้ความเปรี้ยวให้ความหวาน สำคัญให้ความกรุบกรอบนั่นคือกระเจี๊ยบขออนุญาตใส่เป็นกลีบๆอย่างนี้เลย เสร็จปั๊บผมใส่นี่เลยอือหือ อืมดูสีสันสิ ตรงนี้ขออนุญาตพอเดือดปุ๊บย้ายมา ฟับนี่อุ่นมันไว้ให้มันร้อนพอดีพอดีไปเรื่อยๆเพราะว่าหลังจากนี้ไปผมอยากจะย่างหมูที่เราหมักเอาไว้แน่นอนมีกระทะใบหนึ่งแบนๆแบบนี้ นั่นแหละครับสิ่งที่ผมอยากได้ ร้อนๆโดนผิวมัน อืม นี่อันนี้พวกนี้สุกแล้วแน่ๆเนื้อมันนุ่มมากเลย โอเคและแน่นอนที่สุดอันนี้คือส่วนที่เป็นอ่ำของเราตักเลยนี่กำลังเดือด ฟาบนี่แน่ พร้อมนะครับหมูย่างตะไคร้กับแกงอ่อม ผักพื้นบ้านพร้อมเสิร์ฟครับ มาเริ่มชิมอาหารที่เราทำกันนี่แหละอันนี้คือหมูที่เราหมัก ข้างในยังคงมีความนุ่มข้างนอกนุ่มรสชาติของน้ำสับปะรดซีอิ๊วมันให้กลิ่นที่หอมครับเป็นตะไคร้กำลังเข้ากันลงตัวรสชาติกลมกล่อมดีมากอ่ะมาดูแกงอ่อมของเรากันบ้างน้ำแกงอันนี้เป็นอ่อมผักนะครับ อืม เพราะมันก็จะหวาน แบบผักหลากหลายและที่สำคัญคือนี่ผมชอบมากคุณผู้ชมครับกระเจี๊ยบ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆเพราะว่ากระเจี๊ยบมันมีความเปรี้ยวอยู่หน่อยๆครับนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆกับวัตถุดิบดีๆท่านสามารถนำไปใช้ได้จากวัตถุดิบง่ายๆที่สำคัญคือวันนี้ได้วัตถุดิบนี้มาจากสถานที่ที่ดีมากๆนั่นก็คือดอนขุนห้วยนะครับซึ่งเป็นโครงการตามพระราชประสงค์แน่นอนครับ สิ่งเหล่านี้ขอให้รักษาไว้ เรายังมีเรื่องราวดีๆอีกเยอะแยะครับ ไม่ใช่ที่จังหวัดเพชรบุรีที่เดียว ยังมีจังหวัดอื่นๆอีกมากมายที่เราอยากให้ทุกท่านช่วยกันส่งเสริมครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ขอให้มีความสุขมากๆครับ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ ลา สุขสันต์วันพ่ออีกครั้งครับ